บัดนี้ โอ้ยน้อแม่ฟังก่อนถามของท่าน คุณอาจารย์เกินว่าแกงน้อโยมกว่าน้อโยม แม่ผู้ที่คอยท่าแก่ จนแย่พ้นละแม่ เสียวก่อนได้แก่เดือยาแม่ร้องเขตจนโลเด็ดพอแห้งสิคิดหน้ารอบทางแก้มเนี่ย สิคอยแก่หามองสิลองรู้รอกหาปองลูกต้องทางแล้วสิได้ มาเบาดอกตัวฟัง อาจารย์เอ๋ยบ่เป็นอย่างดอกนะอย่าเฝ้าว่าผมสิเตียดคลอนอะไรมันนี่ผมทองจำบ่มาไว้อันความในโลกของฟ้าโลกาดอกฟ้าเฮียบ่คิดยากดอกนาแต่ปัดขาเทศเสียง เนี่ย ว่าอันไหนบ่อยมันเจียงเจียงเนี่ยฟังเรื่องตายฟังสิเบาเจียงเจียงให้มันคักไปจากจริงเนี่ย ยิ่งเหลือใช้เวลาตายอันพวกแขนเอาไว้เสียวไม่เอาไป มาพันแขนผูกคอ เด้อ รู้จักบ่เพน้องคุยพัดลมบอกให้แน่ว่ามันข่อยฟ้อนเด้อก็เฮ็ดจังซี่ข่อยบอกให้พัดลมบอกไป เจะมาสิ่งน้ำจะปัดก็ฟ้อนงามแต่บ่แม่เขาบ่ได้ฟ้อน ว่าขอเห็นสิบอกพัดลมบอกไปขอก็ว่าสิ แล้วก็ โอ้ ไอ้ไงหวาง บ้านเฮาก็มีจังซี่อยู่ที่ มีผู้เดียวตะลูกเขยแม่บัวสี นั่นว่าถึกใจก็มาอีกแล้ว เห็นบ่ นั่งอยู่หันละเห็นบ่ผัวทำบุญอยู่เห็นบ่ เอาแต่ผัวผู้เดียวเมียจะใส่เก่า เอา ระวังเด้อท่านไปท่านมามาแรงจกไปจกมาจะมืออื่นนี่เสียงไว้ก็ได้เงินขายเขาเนาะหมอลำสิ่งมาอยู่เด้อ โอ้ยน้าแม่ในมือนี่เอ็ม แดงฟังเรื่องตายฉันเสียเบาเกียง เกียงไอ้มันคักประจักษ์จริงดอกแม่เอ้ยนี่เหลือใช้เวลาตายกันผูกแขนขาไว้ แดงเสียวไม่เอาฝ่ายมันกันนางผูกจ้องรู้จักว่าพี่น้องเพิ่นทำไว้เพื่ออีหยัง นั่นเพิ่นบอกให้หูมวนโมทนาสามเพื่อมันไปลำลูกเพื่อมันไปลำลูกสิโจดล้นต้นหอน อุปมาคือนางฟ้าตายก่อน นอนตายลง แดด โอ้ยน้อแม่คนเราตัณหามีสามประการดอกครบถ้วนมันควรเลื่อยอยู่บ่เศร้า เน่ง เพิ่นจังตั้งปัญหาไว้สมัยเก่าโบราณเพิ่นยังว่าตัณหาหักลูกคือจังเสียผูก ฟังแม่ใหญ่ ตัณหาเมียคือจังพอดอกผูกตอกตัณหาหักเสียของลูกคอกคือจังพอผูกตีนเคยได้ยินคนเบาต้องสิ้นหูสิ้นปากยาก ดอกแรงเศร้า บ่เศร้า แดงแดงแดงได้กินหยังกินนอโลกและเต้าเก่ากะบ่ลงคอ น้อยบวตามาจังคอยคอยบอก แดงแดงแดงได้กินหยังมันลูกกันนี่นามวนลูกได้พบปลาเลี้ยงมากมากได้แพ้พาดอกคอมาย้ำโลกแล่นลัดลัดนางเกี่ยวใส่ดอกมือมาได้จับหัวจับแขนกะบ้าดีใจล้น หนึ่งหนึ่งหนึ่งคนว่าร้องกัน หักโลกเปรียบเพื่อเสียเสียฟองขอไว้ใส่ประจำ หนึ่งหนึ่งหนึ่งอาจารย์ อันตนานั้นเมียว่าอันกับผัวว่าเมียว่านั้นนั่นกับคนแบบแบบอันผมมาเมียผัวพันกะดังดึงแขนไว้ หนึ่งหนึ่งที่ไปใส่มาใส่งาน พันตานัง เอาเจ็ดเบิดเบิด ผัวสิทำบุญเมีย สิทำทานแต่ละข้าวผัวสิออกหอดลอยเมียหามได้นั่ง หนึ่ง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 ทางผัวเมียก็จังว่า ออกเสียบาทได้บ่ยี่สิบบาทที่พอดี ก็เลยหดมือคืนออกไปเพียงหา จังมาตัณหานี่นั่นคือเมียมัดศอกออกเงินไหลกาบ่ได้กันห้ามได้นังเงา เดมือออกเดมือเข่าขันเมียว่าสัตว์ทั้งหมดปรากฏเห็นมาหลายสิแม่นจริงหรือไม่ เพิ่นยังว่าความห่วงผัวหากเมียนั้นสิไปใส่มาใส่นั้น นัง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  พันธนางบ้านอื่นปันบ้านออยู่หลายคืนก็บ่ได้ ไว้ เปล่าดอกดาวมา เป็นห่วงว่าควายมาอยู่ไกลลางและข้างคอย ยันขโมย กันจริงของ
เตียงคือเหมือนเลยจังซี่มา มีได้แล้วหน้ากาแฟมา เต็มร้อยก็ได้ เพราะว่าได้เที่ยวของพระท่านได้กินคนเหลียวบางจื้อๆก็พ่อมันลำลงเราข้อก็ได้ ว่าแม่
โอ้ยมันยังมาอยู่ไหลไหลกะบ่ได้ดอกไว้เปล่าดอกเต้ามา เนี่ยเป็นวังควายวังมาอยู่ใต้ล่างและข้างหอย ยันกะม้อยกะมาลักกันเสียงของจำนวนนั้น อันกลับขึ้นมาไว้เปล่า ข้าวเดียวน้อ ได้รีบยาง แม่ใหญ่เอ้ยทางกลางเจ็ดแปดมือมาพ่อใจกระดวนถึง เปิ้นจะเกินปัญหานี้กันเพื่อป้อมกมัดศอกแม่เอ้ยแม่ เปิ้นจะวันตนานี่ ไอ้โมยมกันเห็นโอม เนี่ย แม่เอ๋ยแม่ในมือนี่มันนักเป็นปัญหาเกิดมาเอา วิจารณ์โดยมันแกงคือจังจันสันแดง ตีปัญหามันแกมพิจารณาปัญหา แก่ปังนอทอนี่ดอกซ้ำนี่ซ้ำนี่จะพังบันดอกต่อไป นะ เพิ่นยังว่าตอนได้ความแองน้ำหรือเป็นแม่บันไดหายย้ำคนตายเป็นยังเน็ตให้บอกความจริงด้วยเพิ่นว่าจังสี่เนาะแม่เนาะ โอ้ยเนาะแม่ย้ำคนตายเป็นอย่างเน็ตที่บอกความจริงให้ โยมแม่เอ้ยฟังไปจาละในให้มันแจม ฟังไปแล้วจาละในมันแจมบ่ได้เว้าอ้อมแอมเว้าเรื่องการความแองน้ำเสมือนลางดอกบัวเฮา เกิดมาแล้วแก่เฒ่าสังขารเอาเพศอะไรเกิดมาตายไว้จนสู่คนบ่มีเว้น อุปมาก็ดังเอาแท้น้ำโอ้ยโอตะกังออกจากองค์น้อโยมเมีย พอตกลงไปสู่พื้น หายจ้อยกะบ่ยัง เน่ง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  ชีวิตเฮาว่านี่ก็คือดังเดียวกันดอกแม่เอ้ยสังขารเพศอะไรหากันแตกไปพ้นบันนะการไงใบใดนั้นมีความหมายตั้งหลายอย่างตามตำราก้าวอ้างตายแล้วก็แม่นผี ตายไปจากโลกนี้สิเป็นอื่นดอกเป็นไก่ ตายเป็นผีนี้เป็นเขากันทองทางคนเส้นเป็นของกินของใส่ก็เป็นไปคนละแบบคือหน้ามือเป็นหลังมือ ตายแล้วเป็นจังสัน วันได้หรอกคือเอา ตายไปแล้วเอากี่เพิงมาปิดปากปิดตา พอผลมีปัญญาจังคอยต้องให้มันทวน เป็นยังว่าคนเฮานี่ คนจะดีปากมวนภายในไม่ใหญ่เอ้ยก็นั่งกับเพียงเพิงมันมีเพียงคนละอ่อง องค์พระพุทธเจ้าเพิ่นกะย้อนบอกเล่าให้เฮานึก ตึกต้องด้วยมันคักจังคอยเจรจาตานปากให้หวานตายช้ำมีศีลธรรมมันล้ำค่า การปิดปากปิดตา มีความหมายจังสี มีความหมายจังสี จำก่อน หนึ่ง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 แม่ กา โอ้ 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 นอนอ เอานอแม่บัดนี้ แนวใดดีกะจาแล้วแนวใดงามจะได้ว่า ต่อจากนี้อาจารย์มหา บ่ต้องถามอีกดู บ้านเฮานั้นยังอยู่ไกล หูไปน้อง ต่อจากนี้อาจารย์จำลองสิได้เว้าคำก่อนเสนอก่อน เอาเป็นก่อนเนาะเมื่อบัดนี้เนาะ ต่อจากนั้นลงกาจะได้เอิ้นเจ้าโนเกตวิญญาณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเพิ่นนั่นปีกิ้งหลายเทียแล้ว เพิ่นให้เน้นน้อยมาบอกว่า อย่าให้เล่าเทศโดนเลยเด้อเพิ่น เทศโดนก็ก็บ่ให้หลายดอกเขาเก่าแล้วบ่ได้ ว้าย ก็ฮู้จักแล้วสิมาแต่งอยู่ต่อหน้าเพิ่นเนาะ เออให้หลายปานใดหลวงปู่สะดอกบ่หลายคงละหมื่นพุ่น มันก็สิกล้าตัวอยู่บ่เนาะแม่เนาะ ตัวว่าเป็นนะ นี่ว่าได้เอาผ้าฮีดังแล้วตัวอย่างเดียว บัดนี้ จังว่าต่อจากนี้ เชิญฟังก่อนเสนอก่อน โอ้ยลูกลูกของคุณพ่อทรงเอ่ย เบ้าเรื่องคนเบียดอนพวกคนบังเกิดเก่าโอ้ยคุณเจ้าอเนกน้อง พ่อทรงเอ๋ยพ่อเฮาเป็นผู้ปกปกป้องดอกปกเกตเกษาคิดเบิ่งเพียงตั้งแต่เอากับมันดาเอแม่เฮาแต่ปางเจ พ่อนั้นที่เป็นผู้โสถนอมอยู่รับภาระอุ้มโสรเขินทางบ่ขาดบาง พ่อเอ๋ยพ่อนักเก่าเบากะสางได้แปลงร่างดอกก่อทาง เน่งเน่งเน่งคำกะบ่ได้เยือนเงินกะบ่ได้อ้างได้สร้างก็เบิกเบือน พ่อทรง โอ้ยนะกะเพิ่นอดทนบ่บอนโซดอกพอง ยามเมื่อแม่บัวสีมีทองเป่าความขัน นอทองแก้ม โอ้ยน้อแม่ตอนนั้นแม่พอปัดยังยงนอนได้บ่อิ่มตา มีแต่ยากขึ้นนาจนปัญญาทุ่มเข้าใส่ แล่นขึ้นเหนือได้ลองไตบ่มีแทง ผู้เดียว ยามเมียกวาดปัดแหงกวาดแหงเกี่ยวบากปันดอกสันหา แม่ใหญ่เอ้ยเป็นอาหารปูปลาดอกยากแค่แสนสัน บากหอยขันดอกกินเนีย โอ้ยแห่งที่พอหักลูกหักเมียเพราะเอื้อเพื่อดอกเพื่อแพง แม่ใหญ่เอ้ยบ่ได้อีแม่เอ้ยบ่ได้บนหาลังเกียป่าได้มาโตเดียวบ่อาจต้ม เลยได้ปิ้งให้แม่เขาผัดบาน้อ ส่วนทั้งพ่อจำปาเดกกะบ่เบาก็มีส่วนนอกพ่อใจ ไปบดตาโตนลูกเมียได้เต็มทองไปเผาของนกเอาไว้ โอ้ยเป็นไพ่บ่อยพาเจ็บเบิ่งเพียงพอสงเอ้ยลูกเมียป่วยเจ้านั่นเลียนหายา มารักษาดอกต้อยแก่ บัดยามแย่บัดยามแย่ได้ส่งหมอ จังแม่ยาเขากระดอคำมาพอของคนความโลตนสงสารลูกเมียดอกเปียคาง จานสำรองจะได้นำมาอ้างความจำยำอันเดชผู้เป็นลูกให้คิดบางกะนิ่งคอเฮพอเฮา คิดเบิ่งเด้อลูกลูกผู้ทุกคนกันได้ ให้คิดเบิ่งตั้งแต่คุณแม่ตั้งแต่ขังข้าวเมื่อเฮายังเล็กประเด็นว่าเมื่อว่าสิเป็นแม่สุพีกันดีสุทินกันได้ จ้าเอกอดิศักดิ์กมลรัตน์กันดีให้คิดเบิ่งตั้งแต่พุ่นข้าวเมื่อเฮาเป็นเด็ก ข้าวมาเฮายังเล็ก ย่างเดินบ่เป็นก้าวที่พอส่งแล้วก็เศร้าดอกเขียนใด โอ้ยจมมาดอกอมเกียงเออจังสุกเอาเรือยังบ่พากันใหญ่เอาไปขึ้นที่คอ เด็ก ลูกลูกคนว่าแม่นตกเอากระดอทั้งตบบาดอกตบหัวพันแม่ใหญ่ ล้างใจจากหัวระวังทางพาเลียว เลื่องเลื่องลองมือตบหัวทางกองกระทั่งห้องดอกปีพอ พอสม ยพอ เจ้า บอกเคยโมโหหรือว่าโลกและเต่าป้าคุณ เจ้า หนึ่ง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  จางแม่นลาย ลาเอ โอ้ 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 นาโอ้ยน้อม โอ้ยน้อว่าสงเอ้ยเว้าเลี้ยงลูกว่านั้นจังมันเลี้ยงยากให้กว่าสิใหญ่เป็นโพ กว่าสิสงเป็นไรใหญ่มากกะน้องกามเนี่ย สมมติตาลูกหลานเลี้ยงบ่ทันหัวอันนี้คนพ่อกับแม่โอ้ยเพิ่นยังว่า ลูกบ่ทันได้ร้องบ่เห็นน้องดอกทาคุณ แดง พ่อกับแม่เพิ่นเคยว่านั่นดี หนูกัดหกจะงูคาดอกคุณแมว ลูกแขนข้างแขนแอวจังการยิ่งพ่อกับแม่คำนี้เพิ่นมาไว้เถือกแท้โบราณเท่าดอกเก่าหลังให้คิดเบิ่งตั้งแต่ขัง ลูกของลูกนั่นสิตั้งแต่ขังสิเข้าสู่ดอกไว้เลี้ยนสมุดเขียนดินสอพอกหาดอกมาให้ แนวใดๆบ่บกพร่องเป็นข้าวของเงินทองเสียผ้าก็แล้วแต่ ที่พอสูงก็เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่บ่ยอมตกต่ำต้อยขายหน้าผู้อื่นใด เนี่ย พ่อเอ้ยพ่อลูกคนเดินบ่อยมาเดินได้เสื้อผ้าใส่กางเกงพ่อกามาเองแม่นบ่มีก็ยืมได้ หามากินมาใส่ หาเพียงพ่อสมว่าพ่อ เมียกูน้อลูกกูน้อ ว่าคุณ พ่อจมบ่เศร้า เน่ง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 โอ้ยอันนี้เพียงกาวเบา อันนี้เพียงกาวเบาเสี่ยวน้อยเบาลาย บรรยายมันจบว่าพันลานาสิ้น คุณของพ่อ คุณของแม่ กวางเคยเด่นหนักเคยเห็นกวางพระปันเคยปาม ว่าพันลานามาเสียงนกยังลิ้น กวางพระปานแผ่นเย็นหนักพระปันเป็นป่าป่าคุ้มค่าเอพอเฮา แม่เอ๋ยแม่โพจันนึงดอกว่า บ่าวสาวไว้แลคุณเพิ่นยังว่า เลี้ยงลูกเต้ากันบางใดดอกเพื่อนพา เพิ่นยังว่าเลี้ยงหมากะบางใดอยากกินดูก เลี้ยงลูกจะกินเหี้ยกินแห้งปลูกบากเออบากแตงกะบางบากยักยาว่าอยากกินหน่วย ยามเจ็บป่วยกะบางมาอยากให้มีคนดูประบาน้องหนึ่ง โอ้ยน้อแมววานกาเพิดนอกะวังพรหนึ่ง เกรถนอนเนื้อพายนั่งสบายก็เดินย่ำนะมาบักดำเห็นคุณเขา ขโมยมามันยัง พอไม่เลี้ยงลูกเต้ากะวังได้รกเพิงบุญ บ่าวและสาวไว้แลกรุ่นกันบางผู้กะเหลือเกินหนึ่ง พอดพอเดินตามของพ่อแม่สอนนกเอาไว้ทำตามใจเจ้าของล้วนเพิ่นว่าบ่สมควรกับพานเต้นนอกดีดทางทำมาเรื่องตึง ตั้งตั้งตั้งแข็งคอบ่ย้อนยำเนี่ยเสียงพ่อ เสียงแม่เสียงปู่เสียงยาอีกซ้ำเลยบ่หำกะนิ่งคนบาปเลยบนกระตามเลยแล่นหนีไปจอยเดี๋ยวหลังขึ้นมาปล่อย ว่านั้นตายแท้เท่าหา พวกมันมารอกจังตี บ่ มีบ่ บ้านโน้นท้องหลังโลกผู้ใดว่าจังสีมีบ่น้อพวกพี่น้องบ้านเฮานี่เอง บอกแน่เพียง แล้วลานา อีแม่เอ้ย โอ้ย น้อย โอ้ โอ้ โอ้ย สั่งก็เอาก่อยห้องจะได้กระบอกก็ห้องกักกักใส่แม่ ใส่มากักกักจะไม่ได้เติมจากเศร้าสนอกว่าโอ้ อาเทียมันเสียงออกสนอกว่า อ้าว แม่ใหญ่เอ้ยอัศจรรย์เป็ดเดจะห้อยควันน้ำไก่แม่ใหญ่เอ้ย อัศจรรย์นกไซ ควรบ่มีจิตถากไม่ทั้งมาได้โยกโยก ยอมเอ้ย อันนี้ละยแม่การเทศเทศนาแสดงธรรมมาพ่อ
อ่าเป็นสังเขปคงสิจับได้ในใจความแล้วนะแม่เนาะเวลาตายไปนี่บั้นสุดท้ายเพิ่นถามมาว่าเป็นยังจะเอาปอเอาไปมาพันแขนผูกคอเพื่อใครครับคนตายเซนดีหรือไม่พนาวาเวลาหาไปนั่นน้ำทางเป็นอย่างจังบ้านเขาตอกแตกให้ผีแดกสั่นบอกว่ามันขึ้นขี้กระโลงมีประสงค์จูงเขาเจ้าออกความเป็นคนจูงขั้นบ่จูงมันเป็นอย่างสัตว์เราคนตายแล้วแล้วคนตายปานนั้นก็มีตามองอยู่จูงบ่จูงกะสิฮู้ตัวว่าทางนั้นแคบแนวพะนะเพราะว่าตั้งแต่จูงซื่อๆเพราะว่าตั้งแต่คนอยู่จูงมือนี่มีหอดรถเนาะแม่เนาะเอาขึ้นต้องรถพุ่นแล้วเออลากไปซ้ำมานำกันว่าจูงเป็นสายเออแต่ว่าจังไหนจังให้พระจูงไปพระนะเป็นมีปริศนาตามความหมายคือเพิ่นบอกทางสวรรค์ให้ใจให้ใสคือแก้วนับถือพระสงฆ์องค์ทานผู้ตายไปเนี่ยดวงวิญญาณสิสวรรค์นิรพานก็มีผู้สี่บอกให้คนจะได้จื้อเอานี่คือความหมายพระสงฆ์จูงออกก่อนนะแม่เด้อไปหอดกองพรไปตุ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 สามเทียผู้เจนึงจะเป็นตุเฮ็ดหยังเนาะนักกะนักเพราะว่าบ่ตู่จังใดเพิ่นนั่นมีสัญญาณบอกว่าคือไหว้พระรัตนตรัยพุทธังธัมมังและสังฆังถูกต้องจังเอาไปวางใส่ของฟ้อนอันบนสามที่สามรอบนะครับไหว้พระรัตนตรัยกันได้แม่นก็ได้เออเออ บ่ายคนเฮานั่นเป็นกาเกิดแก่เจ็บตายเป็นสิ่งที่เที่ยงแน่แน่นอน บนจังสีกาเพิ่นว่าเออบอกให้ผู้ตายว่าอาโหพุทโธคุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮาแล้วถ้าบ้านไหนสิวาดอกรอบที่สองก็อาโหธัมโมคุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮาแม่นบ่แม่หองรอบที่สามบนมากะอาโหสังโฆคุณพระสงฆ์ข้าเจ้าเป็นที่เว้าพื้นของเฮาแม่นบ่แม่หองว่าบ่แม่นสติพระองค์ใดมาอยู่วัดเนี่ยแม่บ่ได้เว้าพื้นลองเบิ่งเสียแล้ว พระสงฆ์ข้าเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮาเว้าพื้นเป็นที่พึ่งของเฮาปากนี่ก็ได้นะแม่เนาะเอาเป็นว่าบั้นปลายต่อไปนี้มอบไม่ถวายหลวงพ่อเจ้าคณะเข้าจักน้อยไว้ลูกหลานเช่ามีแห้งแน่ขน่อยเอานิมนต์